โยคนดูดูสิครับ ตอนนี้เรากำลังเล่นเจ้าตัวเกม Free Fire ด้วยเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดบนมือถือกันนะครับ นี่เป็นไงล่ะโคตรโหดโคตรตรึงนะครับ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับให้เราทำการซื้อเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดจากทางโกโจโดมาก่อนนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับหรือกดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับแสงสีได้นะท่านผู้ชมนะ ปรับแสงสีได้นะครับเปิดปิดแสงได้นะท่านผู้ชมนะเราก็สามารถที่จะปรับ DPI เมาส์ได้นะครับปกติเลยนะท่านผู้ชมนะนี่ปรับ DPI เมาส์ได้นะครับ นะครับเมื่อทำการซื้อมาแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับต้องชาร์จแบตด้วยนะนี่จะเห็นไหมนะครับเขาจะให้มานะครับเจ้าตัวรูชาร์จนะครับกับในส่วนของสายชาร์จเนี่ยอยู่ในกล่องเลยนะครับอย่าลืมชาร์จแบตก่อนใช้งานด้วยนะเมื่อทำการชาร์จแบตเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่อยถอดออกนะฮะท่านผู้ชมส่วนต่อมานะครับเราจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมนะให้มาเจ้าตัวที่เมาส์ของเราก่อนนะครับจากนั้นนะครับให้หันไปด้านหลังนะนี่ท่านผู้ชมจะเห็นเจ้าตัวรูปบลูทูธอยู่นะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับอย่างนี้ให้มันไฟกระพริบแบบนี้นะท่านผู้ชมนะจากนั้นก็ไปในส่วนของคีย์บอร์ดเช่นเดียวกันนะครับคีย์บอร์ดนะครับก็กดเปิดไว้นะครับเป็น on นะฮะท่านผู้ชมนะจาก off เป็น on อย่างนี้นะครับตรงนี้นะนี่ไฟก็จะขึ้นมานะครับจากนั้นก็กดคำว่า connect ครั้งหนึ่งอย่างนี้ ให้ไฟมันกระพริบนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับวิธีการต่อมานะให้มาที่โทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad ของเราให้มาที่เจ้าตัวโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเรานะท่านผู้ชมนะของพี่เนี่ยใช้แท็บเล็ตนะครับก็จะทำการแบบว่าปัดลงมาด้านล่างนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปกดติ๊กที่รูปบลูทูธนะท่านผู้ชมนะกดติ๊กขึ้นไปจากนั้นนะท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นมานะครับคำว่าอุปกรณ์ที่ใช้งานได้อยู่ด้านล่างนะฮะท่านผู้ชมนะให้เราทำการเชื่อมต่อทั้งสองชื่อเลยนะครับในส่วนของบลูทูธคีย์บอร์ดกับ BT 5.2 เมาส์นะเชื่อมเลยนะครับกดติ๊กเข้าไปนะครับแล้วกดจับคู่ครับแล้วกด BT 5.2 เมาส์ติ๊กเข้าไปครับแล้วกดจับคู่ครับ จากนั้นนะฮะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับตรงชื่อตรงนี้นะฮะเห็นไหม BT 5.2 เมาส์กับบลูทูธคีย์บอร์ดตัวนี้เชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะวิธีการสลับภาษานะครับก็กดในส่วนของ Shift กับ Space Bar นะท่านผู้ชมนะนี่ Shift Space Bar นะนี่เห็นไหม Shift Space Bar นะครับเป็นวิธีการปรับภาษานะครับเห็นไหมจากไทยเป็นภาษาอังกฤษนะนี่ปรับได้นะครับ มาท่านผู้ชมนะส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมเราจะทำการแบบว่า ไปโหลดเจ้าตัวแอป Panda Mouse Pro นะแบบนี้เลยนะฮะไปโหลดมานะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวแอป Panda Mouse Pro นะเมื่อโหลดมาแล้วแอปนี้ต้องซื้อนะครับท่านผู้ชมนะราคา100กว่าบาทนะครับเมื่อโหลดมาแล้วนะครับให้เราทำการ activate นะวิธีการ activate ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปกดดูกันได้นะครับหรือว่าลิงก์โปรไฟล์หน้าปักหมุดนะสำหรับวิธีการ activate ใช้เจ้าตัวโปรแกรมนี้นะครับเมื่อเราทำการซื้อมาแล้วนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดเปิดโปรแกรมได้เลยนะครับเมื่อเปิดแอปพลิเคชันมาแล้วนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับในส่วนของติ๊กถูก2อันนี้นะท่านผู้ชมนะแนะนำนะครับท่านผู้ชมนะตรงติ๊กถูก2อันนี้นะครับต้องเป็นสีเขียวหมดนะถ้าใครเป็นสีเขียวอันใดอันนึงเนี่ยต้องทำให้ถูกวิธีนะครับบรรทัดแรกนะครับจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดนะเราเชื่อมต่อแล้วมันก็จะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้เป็น2 device แบบนี้ถูกต้องแล้วในส่วนของบรรทัดที่2นะครับคำว่า activate ต้องเป็นสีเขียวแบบนี้นะท่านผู้ชมนะวิธีการทำให้เป็นสีเขียวนะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเขาเรียกว่า activate นะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดไปที่ตะกร้า หรือว่ากดไปที่ลิงก์ปักหมุดหน้าโปรไฟล์นะผมวางวิดีโอไว้ให้หมดแล้วนะครับเมื่อเราทำการทำให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้ทั้ง2อันแล้วนะครับให้เรานะครับมาทำการเพิ่มเกมนะเห็นไหมปุ่ม add เกมนะครับตรงนี้นะครับกดเพิ่มเกมไปได้เลยนะฮะจากนั้นนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับเลื่อนหานะครับในส่วนของเจ้าตัวเกมที่เราต้องการที่จะเพิ่มนะของผมจะเพิ่มไปที่เกม Free Fire นะผมก็จะเลื่อนหาเจ้าตัวเกม Free Fire นะครับเมื่อเจอเกม Free Fire แล้วให้เราทำการกด add เลยนะฮะจากนั้นนะครับไอคอน Free Fire จะขึ้นมานะครับแนะนำนะครับเวลาเล่นนะเราต้องเล่นผ่านเจ้าตัวแอป Panda Mouse Pro ทุกครั้งนะจากนั้นนะครับให้เราทำการเข้าเกมได้เลยนะครับกดติ๊กเข้าไป1ครั้งนะครับนี่มันก็จะทำการเข้าเกมให้อัตโนมัตินะไปที่ส่วนของตั้งค่าก่อนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปในส่วนของคำว่าการควบคุมนะครับแล้วก็ปรับแต่งปุ่มนะฮะจากนั้นนะครับจะขึ้นปุ่มแบบนี้ขึ้นมานะครับอันนี้คือปุ่มในเกมนะส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมจะเห็นในส่วนของรูปแพนด้านะเห็นไหมเป็นเงาแพนด้าแบบนี้นะครับกดติ๊กมานะครับอันนี้เป็นแอปมันนะท่านผู้ชมนะนี่นะครับจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็วางปุ่มให้เหมือนผมเลยนะครับท่านผู้ชมนะถ้าใครวางปุ่มไม่เหมือนผมเนี่ยก็ให้ปรับตั้งให้เหมือนผมซะนะครับเดี๋ยวผมจะมาวางปุ่มให้ทุกคนดูใหม่กันหมดเลยนะฮะอย่างแรกนะท่านผู้ชมนะเราจะมาทำการนะครับเพิ่มปุ่มก่อนนะท่านผู้ชมนะ ให้เรามานะไปเลือกในส่วนของเจ้าตัวปุ่ม backpack ตรงนี้นะครับเลือกก่อนนะลากลงมาไว้ในส่วนของปุ่มใช้อย่างนี้นะครับจากนั้นนะท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับกดปุ่มตัว F บนคีย์บอร์ดนะฮะท่านผู้ชมนะมันก็จะขึ้นเป็นปุ่ม F แบบนี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้เป็นการเปิดกระเป๋าใช้งานของนะฮะท่านผู้ชมนะหรือว่าเก็บของนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็ไปที่ปุ่มบวกอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ลากปุ่ม A ลงมานะครับในส่วนของปุ่มช่วยเหลือนะให้เป็น G นะครับ แล้วก็ลากลงมาอีกนะครับปุ่ม A แบบเมื่อกี้นี้ปุ่ม Key นะลงมานะครับแล้วก็ ใช้ skill เป็นปุ่ม B นะครับทำตามผมได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลากปุ่มนะฮะปุ่ม R ตรงนี้เป็น reload ปืนเนี่ยไว้ด้านบนดีๆนะครับตรงนี้ก็เป็น ในส่วนของ เลข1นะท่านผู้ชมนะแล้วก็เลข2แล้วก็เลข3นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มปุ่มอีกหนึ่งปุ่มนะครับกดบวกขึ้นมานะครับแล้วก็ปุ่ม key นะครับตรงนี้ไปเป็นปุ่ม Q นะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะท่านผู้ชมนะเราจะทำการนะครับเพิ่มปุ่มนะครับฝั่งเก็บของอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะกดเพิ่มขึ้นมาปุ่ม A นะครับนี่ปุ่ม key นะขึ้นมาฟึบแล้วก็ให้มันเป็นในส่วนของ J นะครับแล้วก็ปุ่ม H นะท่านผู้ชม นี่ H นะเป็นไงใช้งานง่ายแล้วนะจากนั้นนะครับก็ลากในส่วนของเจ้าตัวปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มยิงนะลากลงมานะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับปุ่มยิงนะปุ่มระเบิดนะครับระเบิดกดบวกขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของลากปุ่ม key มานะหรือว่าปุ่ม A มานะครับจากนั้นนะปุ่มระเบิดผมจะปรับไว้เป็นเลข4แล้วกันเนาะเลข4 ice wall นะครับผมจะลากลงมาเลยนะฮะท่านผู้ชมนะลากลงมาตรงนี้นะครับปุ่ม key นะ ice wall ผมอยู่ตรงนี้นะผมจะให้มันเป็นปุ่ม E นะฮะแล้วก็กดในส่วนของย้อนกลับแล้วก็กด save นะครับจากนั้นนะครับผมจะมาที่เจ้าตัวแพนด้าอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะแพนด้าอีกรอบหนึ่งนะครับมาที่ฟันเฟืองนะท่านผู้ชมนะมาที่ฟันเฟืองจากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ button opacity นะฮะตรงนี้นะมันจะเป็นการว่าปรับ ให้มันแบบว่าไม่เห็นเงาอะไรอย่างนี้นะครับส่วนตรง POV ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นในส่วนของ ปรับความเร็วเมาส์นะท่านผู้ชมนะ ส่วนตรงนี้นะครับเมาส์ชุด ส่วนตรงนี้นะครับ shoot mode shortcut นะฮะตรงนี้นะครับให้กดติ๊กขึ้นมา1ครั้งนะฮะจากนั้นนะครับกดไปที่ปุ่มตัวหนอนนะแบบผมนะนี่ให้มันเป็นปุ่มตัวหนอนแบบนี้เลยนะครับจากนั้นกดย้อนกลับมาแล้วกดติ๊กถูกแล้วก็กดปุ่มแพนด้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็กดบวกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ลากเจ้าตัวปุ่ม key หรือว่าปุ่ม A ตรงนี้ลงมานะครับฟึบมาวางไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็กดไปที่คลิกขวานะเป็นการลิงนะฮะท่านผู้ชมจากนั้นกดย้อนกลับมาแล้วกดบวกกด save นะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ย้อนกลับไปได้เลยนะครับย้อนกลับไปได้เลยฟึบนะครับผมจะไปลองเล่นดูนะ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะมาแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเจ้าตัวพวกปุ่มตรงนี้เป็นเงาเงาอะไรเต็มไปหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องตกใจนะฮะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาทำการแบบว่าลบปุ่มมันออกนะฮะเราจะมากดที่เจ้าตัวรูปแพนด้าเหมือนเดิมนะครับกดไปที่ฟันเฟืองนะฮะแล้วก็เลื่อนไปที่ Hidden ตรงนี้นะครับนี่จะเป็นการแบบว่าหลบปุ่มนะท่านผู้ชมนะไม่ให้แบบวันเห็นปุ่มนะครับมันจะได้ไม่เกะกะตานะแล้วกดย้อนกลับแล้วก็กดบวกนะครับผมลืมเพิ่มปุ่มในส่วนของปุ่มฮิวเลือดนะท่านผู้ชมนะผมก็จะมาที่เจ้าตัวแพนด้าอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วกดบวกนะฮะแล้วก็ลากปุ่ม E ลงมานะครับตรงนี้ผมจะให้เป็น Alternate นะหรือว่า Command นั่นเองนะครับ ให้เป็น Alternate ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดในส่วนของ save ไปนะครับท่านผู้ชมจะเห็นแล้วแต่ว่ามันยังไม่เลื่อนถูกไหมมันจะมีไอคอนเมาส์อย่างนี้ออกมานะครับอย่าลืมนะครับว่าเราต้องปิดเมาส์ก่อนนะปิดเมาส์ก็คือไปที่ในส่วนของปุ่มตัวหนอนนะสลับภาษานะตรงนี้นี่เห็นไหมตัวหนอนสลับภาษาปุ๊บเมาส์จะหายนะครับเราก็สามารถที่จะหันได้แล้วนะท่านผู้ชมนะว้าวเป็นไง ถ้าเราต้องการที่จะเปิดนะครับก็กดในส่วนของปุ่มตัวหนอนอีกรอบหนึ่งเมาส์ก็จะมานะท่านผู้ชมนะแต่หันไม่ได้นะครับต้องปิดไว้เวลาเล่นนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมกดชิปอะไรได้ปกติเลยนะนี่ผมเดินได้ปกติเลยนะครับเป็นไงล่ะลอง test การยิงดูนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นไงล่ะโอ้โคตรโหดโคตรตรึงลากหัวได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้แล้วแต่ว่าคนปรับยังไงมานะฮะท่านผู้ชมนะ นี่สงสัยเราต้องไปปรับเพิ่มนะครับความไวเมาส์อะไรอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่โอ้โหดึงตัวตึงๆเลยว่ะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองลงไปเล่นกันดูนะครับท่านผู้ชมนะแวว ไปเลยว่า มา โคตรึง ลากตัวหน่อยละกันวางไอวอลครับสวย กระโดดมาครับอัดตัวตึงๆว้าล่วง มาครับ เกิดนะฮะสวย เอาว่าเอาว่า อยู่ไหนกันจ๊ะลากตัวตึงๆโคตรโหดโคตรตรึงนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเกม Free Fire นะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับใครที่ซื้อไปเล่นนะควรที่จะเป็นนะครับในส่วนของมือถือที่เป็นชิป Snapdragon นะอันนี้ผมแนะนำนะแต่ชิปอื่นก็ใช้งานได้แต่อาจจะเจอบั๊กนะครับแล้วก็ควรที่จะเป็น Android เวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะ10 11 12 13 อันนี้ใช้งานได้เลยนะครับส่วน iOS นี่ใช้งานไม่ได้นะครับสำหรับการเพิ่มปุ่มเล่นเจ้าตัวเกม Free Fire นะไม่ได้นะครับอย่าซื้อนะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีแรมขั้นต่ำบนมือถือนี่ควรประมาณ4กิกนะท่านผู้ชมนะแนะนำเป็น4กิกนะเพราะว่าจะได้เชื่อมในส่วนของเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดได้นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าชิป Wi-Fi มันจะแรงกว่านะฮะในการรับส่งสัญญาณครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลิงก์ซื้อเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดนะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับหรือกดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองซ้ายมือนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โค้ชตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า